ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆนะครับเนาะอยู่ที่ ผาแต้มนะผาแต้มคือ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับอุทยานแห่งชาติผาแต้มก็คือจุดที่ มีภาพเขียน ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับเนาะ หลายพันปีเด้ อ่า ก็ต้องไป แต่ การจะเดินลงไปมันก็ไกลเลยครับ <laughs> แต่ว่าเราสิบ่เดินลงไปเราสิมาเบิ่งวิวทิวทัศน์ซื่อๆมื้อเช้านี้นะครับ เห็นบ่ล่ะก็ คงจะเห็นแต่ก้อนเมฆแหละครับเพราะว่ามื้อนี้ เมฆหลายเก่านะครับหลังจากที่เฮาไปไอ้ ผาชนะใดมากะเมฆก็หลายแล้วครับเมฆก็หลายก็ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เอ่อเฮ็ดยังไงก็ต้อง อยากให้เบิ่งมันก่อนครับว่าเป็นจังไดเนาะครับต้องพูดครับต้องชิดหน้าผาเลยนะครับพูนนะครับ อ่า ดูให้ดูบรรยากาศครับกะ เมฆปิดทั้งหมดเลยนะครับปิดทั้งหมดเลย บ่มีหยังเลยนะครับ เนี่ยบ่เห็นหยังเลยนะครับ มีแต่ฝนสิตกดิ <laughs> อยากอยากให้เบิ่งนะครับอยากให้เบิ่งอ่าจากใส่ข้อระมัดระวังน้ำแน่นะครับฝนตกเมื่อคืนกับฝนรินนะ แต่ยังดีนะครับที่เป็น พื้นที่ตรงนี้มันเป็นหินทรายนะ ก็เฮ็ดให้พื้นที่บ่ บ่บ่ลื่นเนาะบ่ลื่น ได้ยินเสียงบ่ อ่า เสียงบ่แม่นเสียงน้ำตกหรอกครับเสียง เสียงแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงไหลแห้งนะครับช่วงนี้เนาะ ฤดูฝนนี่แม่น้ำโขงก็จะไหล อย่างแรงเลย <coughs> เดี๋ยวสิเดินไปตรง ตรงหน้าผาตรงจุดชมวิวของหน้าผานะครับบนบนหน้าผา เลยกะ อ่ะเดี๋ยว เบิ่ง เฮาสิลง ถ้าจะลงไปนะครับ ลงไปชม ภาพ เขียนสีนะครับ เมื่อกี้ป้ายบอก เป็นระยะระยะว่า ระวังพื้นลื่นนะครับมันลื่นนะฝนตกอย่างนี้บ่ควรจะลงนะครับ อ่าถ้าจะลงก็ต้องใช้ข้อระมัดระวังนะครับเนาะ ข้อระมัดระวัง เป็นทางลงนะครับลงเบื้องภาพเขียนนะครับที่โตนางนะครับโตนาง นางพักนางพักได้นะครับนางพักได้ อ่ารอยแตกของหิน เป็นรอยแตกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งนี่แน่มาที่นี่ หมวดหินภูพานนะครับหมวดหินภูพาน อ่ะเดี๋ยวจะเบิ้งภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ครับ ดู ผาแต้มคำว่าแต้ม คำว่าแต้มนี่เป็นคำในภาษาถิ่นดั้งเดิมหมายถึงว่ารอยวาดระบายประทับหรือทำด้วยประการใดๆโดยใช้สีให้ปรากฏบนเอ่อปรากฏเป็นรูปภาพเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆผาแต้มเป็นแหล่งที่พบภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์อายุราว สามพัน ถึง สี่พัน ปีซึ่งมี กลุ่มภาพเขียนกระจายอยู่ตามแนวพิงผาทั้งสิ้นสี่กลุ่ม กลุ่มภาพเขียนที่ยาวและหลากหลาย ที่สุดคือกลุ่มที่สองผาแต้มยาวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร และมี ไม่น้อยกว่าสามร้อยภาพขึ้นไปภาพที่เด่นๆมีภาพช้างภาพปลาบึกภาพตุ่มเครื่องมือดักปลาทำจากไม้ไผ่สานภาพสัตว์ป่าและภาพฝ่ามือเป็นต้นซึ่งภาพเขียนเหล่านี้บอกถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตและอารยธรรมชุมชนลุ่มน้ำโขงในยุคนั้นโดยได้จารึกไว้เป็นผาหินแห่งนี้เพื่อให้ท่านได้ชมศึกษาหาความหมายและอัศจรรย์ของภาพเขียนบนผาหินที่ชื่อว่าผาแต้มนะครับเนาะอ่าหินหินที่เขาอยู่เนี่ยเป็นหมวดหินเป็นหมวดหินภูพานนะครับหินภูพานพบในบริเวณอุทยานชาติผาแต้มประกอบด้วยหินทรายปนกรวดนะครับวางตัวยาวต่อเนื่องจากหมวดหินเสาขัวโดยโผล่เป็นลานหินเอียงเทเล็กน้อยไปทางทิศตะวันตกแสดงลักษณะทิศการไหลของกระแสน้ำโบราณอ๋อซึ่งหมวดหินภูพานสะสมตัวในสภาพแวดล้อมทางน้ำประสานสายคล้ายการถักผมเปียบนทวีปเมื่อประมาณยุคครีเทเซียสตอนต้นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบปีถึงอ๋อหนึ่งร้อยสิบล้านปีที่ผ่านมานะครับเนาะโอ้โหอ่ะอายุก็ยาวนานเหมือนกันนะครับอืมพยากรณ์อากาศผาแต้มโอ้โหวันที่สิบหกเดือนแปดเมื่อออกตัวนี้เมื่อวานนะครับเมื่อวานไม่นึกว่ามันได้มาเปลี่ยนเนาะ <laughs> อ่ะเอ้าเบิ่งบรรยากาศที่โอ้ดูดีไหมดีไหมดีไหมอืมดีไหมดีไหมครับชมปกติ <coughs> ถ้าถ้าฟ้าบ่ปิดเนาะครับฟ้าบ่ปิดพระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาโซนทางนี้นะครับขึ้นมาโซนทางนี้แล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้ดูดูก้อนเมฆนะครับทะเลหมอกเห็นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับบ่บ่ได้คุ้มบ่คุ้มเนาะ <laughs> เห็นทางพูนไกลๆพุ่นนะครับมีทะเลหมอกอยู่โอ้ถ้าได้ไปดูไอ้อ๋อผาชนะใดนะครับน่าจะมีทะเลหมอกหลายกว่านี้นะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าๆของผาแต้มนะครับเนาะข้ากับต้องอาจอาจจะมาบ่ถือช่วงถือเวลานะครับแต่ก็ต้องอ่าก็ถ้าเป็นฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวก็จะดีดีมากเลยนะครับเป็นฤดูหนาวเนาะบรรยากาศการจะดีถ้าเห็นพระอาทิตย์เห็นอย่างอากาศก็จะโอ้อากาศเย็นๆหนาวๆประกอบกับแสงอาทิตย์ก็จะคงจะดีนะครับอาจมีผู้อื่นอยู่ด้านล่างนะโปรดอย่าโยนก้อนหินหรือสิ่งของลงไปเพราะว่าใต้หน้าผานี่ก็คือเป็นภาพเขียนนะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมีนักท่องเที่ยวเดินชมนะครับเดินชมอ่ะนี่คือแม่น้ำโขงนะครับ แคบตรงเนี้ย ตรงนู้นกว้างตรงนี้แคบ เหมือน กะไปตอนกว้างไปอีกนะครับ กว้างออกไป อ่ะดู ตอนนี้น้ำลดนะครับเนาะแม่น้ำโขงก็ลดลงนะครับ ช่วงเข้าไปผาชนะใดแม่น้ำโขงจะจะขึ้นสูงกว่านี้นะครับขึ้นสูงกว่านี้ น้ำไหลแรงมากเลยนะครับน้ำไหลแรงมาก ขึ้นไปดูต้นต้นกันมันเป็นพื้นที่กว้างครับแต่มาแคบเนาะ ผาชนะใดก็จะตุ พูน ขึ้นไปทางนู้นนะครับเลยไปอีกเนาะไกลเลยครับไกลอยู่ ผาชนะใดขึ้นไปอีกไกลนะครับเนาะอ่าแต่ว่าอยู่ใน อุทยานแห่งชาติผาแต้มเหมือนกันอ่ะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับมาพาเบิ่งเนี่ยเศร้าๆบรรยากาศยังเศร้าๆเลยครับพอเห็นพระอาทิตย์ออกครับมื้อนี้อ่ะขอบคุณหลายๆครับ